อ้าว อะไรเนี่ย ไอ้มีที่คีบโอ้ยของตกแล้ว
โอ
มีที่คีบเหร้อ
ยหนอมันลำบากขนาดนั้นก็ใช้มือไหม
ไม่มีที่คีบเหรอ
<coughs> ไม่มีที่คีบหรอ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ยืมเสกไหมนั่นไงเสกไปแล้ว
โอ้เสกมาแล้ว
โอ้เสกมาแล้ว
โอ้ วัววัวมีเพื่อนแล้ววัว โอ้ควายควาย
ไว้มีอะไร
ที่ ว่าไงครับน้องต้น
ไว้โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ทำไมสะเทือนเลยต้น
ถ่ายคลิปใช่ไหมเนี่ย
โทรศัพท์ตกใช่
ถ่ายยัง
ถ่ายพี่อ่ะ
อ้าว สิ่งไม่อยู่ไง
เห็น มาให้พี่เอ็มถ่ายคลิปหน่อย ต้นมานั่งลงพี่เอ็มจะสัมภาษณ์
<laughs> อ่าไม่มีที่หนีบเหรอ
ถ่ายกันเองแล้วไม่มีที่จะไปแล้ว
ไม่มีที่หนีบเหรอ
ใครจะมีที่นี่
ต้น
เอ้ย มันกลับกล้องยังไง อ๋อ ถ่ายอยู่
ถ่ายวิดีโอมันได้
ถ่ายวิดีโอ
มันได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์สด
อืม ว่ายังไงครับสวัสดีครับ
มายังไงคะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อครูอ้อนค่ะ
คุณอ้อน
ค่ะ
อ่า ใช่ว่าคุณผมไม่รู้ว่าเป็นแฟนของคอนสิงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เออ เมื่อเมื่อตอนเย็นก็เห็น
เห็นอะไรคะ
พ่อคุณมาเนี่ยครับ
ค่ะตาหมึกเขาจะมาเอาหญ้าทุกวันค่ะ
เหรอทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะที่ขายทุกวันที่ขายหญ้าค่ะ
จริงเหรอ ผมขายไม่ได้เลยวันนี้
ทำไมขายไม่ได้คะเกิดจากอะไร
ผม ผม ไม่สบายเลยวันนี้ผมปวดหัว
ทำไมคุณถึงขายไม่ได้
กินยา
ทำไมคุณถึงปวดหัวคะ
กินยาแล้วก็นอนไปประมาณสัก ยี่สิบนาทีแล้วก็ฟื้นมาได้
ทำไมคุณเอ็มถึงปวดหัว
ก็ไปซื้อข้าวมากิน
คุณคุณคุณเอ็มมาตังที่ไหนซื้อข้าว
ไหนสิ่งไปไหน
<coughs> ย่าไม่ทำให้กินบ่
หืม ย่าไม่อยู่ย่าอยู่บ้าน
ย่าไปไหน
กลับบ้าน
อ้าวแล้วใครเฝ้าช้าง
นี่แล้ว พระเอก
<laughs> คุณจะสัมภาษณ์หนูหรือให้หนูสัมภาษณ์คุณ
อ้าวแล้วแต่ตามสันนะสันทัดเลย
<laughs> เราตอบสันดานหรือเปล่าเมื่อกี้จะออกเสียง
ตามสันทัดเลย <laughs>
เนี่ยเอ็ม
แล้วแต่สะดวกสบายใจ ไหนสิงไปไหนอ่ะสิง
เสียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่พี่เอ็มถ่ายคลิปหน่อย
เขา เขายุ่งยากอยู่
ถึงไปทำธุระอยู่หนูจะไอเนี่ย
เขายุ่งยากอยู่
<coughs> โอ้ย
โอ้นี่หมวก Elephant Thailand นะครับ
สีอะไรคะ
สีอันนี้
สีอะไรคะ
น้ำตาล
สีน้ำตาลราคาเท่าไหร่คะ
เขาเรียก อืมร้อยก็สองร้อยก็
สองร้อยเท่าไหร่
เท่า ไม่รู้ หกเก้าบาท
บุหลายหมวกเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อ๋อ
ฝากอุดหนุนหน่อยค่ะ
อ๋อนี่ครับในโชว์
รีวิวให้หน่อยค่ะ
โชว์โอ้รีวิว
รีวิวหมวกให้หน่อย
เอาต้นบัง
เหมือนน้ำหอมนะคะ รี
บังอันนี้
รีวิวรีวิวเหมือนน้ำหอมวันนั้นนะคะ
อ๋อดิพอรีวิวน้ำหอมรีวิวสามวันนะ
ใช่ไหมฉีดมาไหมคะวันนี้
ใช่ ฉีดครับ
ต้นตกลงว่าจะให้พี่สัมภาษณ์หรือจะสัมภาษณ์พี่กันแน่ เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
<laughs> เรื่องไม่มั่นใจต้องบูลลี่กันหน่อยนะ
ไม่บูลลี่หรอก
ต้นบูลลี่พี่อ่ะ
ต้นบูลลี่พี่
จะคอนอะไรอ้อจะมาคอนอ่ะ
หมายถึง
คอนผมพูดเขาน้ำหนักเกิน
อ๋อแล้วทีนี้เขาบอกว่ายังไง
เขาบุลลี่เขาเครียดผมดิคอน
อ๋อเขาโกรธ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุยกับต้นได้ไหมแป๊บนึงเขาขอคุยโทรศัพท์กับลูกแป๊บนึงนะลูกเขาโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับ คุยกับต้นก็ได้ ต้นจ๋า
โหลโอ๊บ
what
เฮ้ยไม่เราไปต้องทำงาน
เอ้ยยิ้มสวยอ่ะเอ้ย
พี่ต้องทำงานก่อน
ทำงานเหรอ
พี่ต้องทำงานก่อน
เออเมื่อกี้เห็นนั่งดูคลิปเฉยๆไง
นี่ไงคืองานของต้น
ฮะ
นี่แหละคืองานของต้น
เหรอ
ยาอยู่ไหน ได้นอนอย่างลูกเดี๋ยวแม่จะอาบน้ำก่อนจะถึงก็จะมาขอ
ระฆังก็มีด้วย
ได้กินยายัง
โอ้โหอย่า กำลังตั้งแผงเนี่ยเขา มันหมดแล้ว
รู้ดิจะใคร อ้าว ถ่ายคลิปใคร
ต้นเขาบอกว่าทำงานตัดคลิปอยู่ถ่ายอ้อนแหละ ถ่ายซิงก็ได้ ซิงให้มา เดี๋ยวไปถ่าย เอฟ ซี ก็ไม่ไหว เขาไม่ให้ถ่ายถ่ายใช่ไหม ต้น แต่ถ้าเขาอนุญาตเขาให้ถ่าย
อืม เขาไม่ให้ถ่ายเขาส่วนตัวเรายังไม่ไลฟ์สดเลย
อ๋อ นั่นแหละ อืมก็ใช่ กินเวลาไปอีกแล้วโอ้ต้องตัดเดี๋ยวมาตัด นานนะ เออคลิปเมื่อเช้าสมสาร
ช้างแล้วลูก
อ่ะอุ้ย อืมโทรศัพท์ตก
มีการตัดต่อไหมเนี่ย
ตัดตัดใช่ไหมไม่
มันตัดแล้วมันเกินแล้วเมื่อเมื่อเช้ามันจะตัดนะเมื่อเช้า
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าตัดถ่ายคลิปไปได้คุณตัดไหม
ยังไม่มีมีดครับ
ไม่มี
เอา เขาใช้กรรไกร
ตัดตัด
มีดเอาไว้สับ
ตัด
เจ้าฮูบอปะเนี่ยเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดอยู่ครับตัดอยู่อุ้ย
คุณตัดคลิปเป็นด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ
ตัดในแอปไหน
ใครมาเตอร์
เออเล
อุ้ยทำไมิเก่งจังเก่งกว่าพี่อีกนะ
ศ
มีความอดทนนั่น
นั่นนะ
มีความอดทนมาก
มันไม่ใช่
เก่งจังเลย
อุ้ย บางคลิปมันสามสิบกว่านาที โอ้มันนานมากอ่ะพี่
แล้วทำไม
ต้องตัดต่อมัน
อ๋อ
อะไรมัน ก็ แม่ เอฟ ซี บอกเมื่อยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไมพูดไม่ชัด ขนาด เอฟ ซี มาจากญี่ปุ่นยังพูด
ทำไมพี่เอ็มไม่
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
พี่เอ็มต้องบอกว่าผมไม่เมาผมก็พูดไม่ชัดครับ
โอ้คนนี้ชื่อว่า นามานัสกะอย่างเงี้ย
คืออะไรเหรอ
สวัสดีครับสบายดีไหม
โอ้ยทำไมเก่งจังเลย
ไม่เก่งเนาะ สู้โคอ้อนไม่ได้
หนูพูดไม่ได้นะเนี่ย
สู้คอนเสิร์ตคอนสิ่งไม่ได้หรอก
สวยต้องหยิ่งไม่หยิ่งต้อง ขยัน
เฮ้ย อะไรนี่
รุ่นพี่โรงเรียนสตึกนะเนี่ย อยู่ทับไหนคะตอนนั้น
ทับสอง
ว้าว ตั้งแต่มไหนเนี่ย
อ๋อมหนึ่งถึงมสามเลย
เด็กเรียนตัวนี่
มหนึ่งถึง
มสี่มห้าไปไหน
ไม่ได้เรียน <laughs> อะไร
อย่าดม
ทำไมล่ะ
อย่าดม
ของต้น
มต้นเหรอ
เดี๋ยวมันติดโรคกัน
เออ
โอ้ย
นี่บอกก็แปลกใจอะว่าอะไรโอ้ยาดม อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับบ้านตะกลาง
บ้านช้าง
มาตะกลางบ้านฉางมาตะกลาง
ก็พูดถึงรีสอร์ท
เออ
บุญหลายเอาไปช่วยขายลอตเตอรี่ไหมโย
อ๋อ แมวแมวแมว
รับพนักงาน
ขาย
เออนั่ง
ขายไม่เป็น
ไปนั่งข้างๆ
นั่งอยู่
นะครับ
พี่โยเรียกแล้วไปเร็วไปเร็ว
ขายไม่เป็น
ทำไมล่ะ
ไปนั่งข้างๆพี่โยให้นั่งให้กำลังใจก็ได้
ไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมไม่รู้เรื่องล่ะคะ
ไม่รู้เลข
ไม่รู้เลขใช่เหรอ
ใช่อะ
เรียกสิงห์มาถ่ายสิสิงห์ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันแฟนคุณไปไหน
คุณจะตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเขาใช่ไหม
แฟนไม่อยู่ แฟนไม่อยู่ก็ต้องถ่ายแฟนอีกคน
อ๋อต้องทำหน้าที่แทน
<laughs> เออใช่ต้องรับชอบรับชอบ
อ๋อรับผิดชอบ
ใช่ ใช่ไหม
วันนี้หมดไปกี่บาทแล้ว
หืม
หมดไปกี่บาทแล้ว
ตอนนึง
วันนี้หน้าตายังดูปกติอยู่นะ
ตอนนั้น ตอนนึงไม่ค่อยได้กินนะ
ลองลองกินให้เบาลงหน่อยได้ไหม
ไม่ค่อยกินนะ
ใช่เหรอ
ใช่
รองเท้าหายหรือยัง
อยู่อยู่
โอ้ยังอยู่
รองเท้าอะไร
รองเท้าแพงอ่ะ
ไหนบอกว่ารองเท้าสองพันห้า
เอาก็จริง
มันใช่บอ
โอ้ยหนูจะโกหกทำไม
มัน
สองพันจริง
สองร้อยห้าสิบ
ถามต้นดูอะ ทำบาปหนูเนาะหนูไปสื่อกับมือ
สองร้อยห้าสิบ อ่ารองเท้าอะไร
ๆครอป
อ๋อ
คอโคได
อ๋อไปเอาเกี่ยวอะไรกับจระเข้
พอพี่บอกว่ายี่ห้อนั้นอ่านว่ากัดก็ต้องกลับไปดูเลย
เออ
เกฟไม่มีใครอ่านว่า
เขาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
รองเท้ายี่ห้อเขาก็ได้
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ผมเป็นหนังหนังแขน หนังแข
จนพี่แบบเออเหลืออะตอนนั้นนะเออไปเลย เฮ้ยเราไม่รู้อะไรขนาดนั้นเหรอ
โอ้เข็มนี้ต้องตัดยาวนี่
ทำไมหรอ ทำไมตัดยาวคะ
ต้องอยู่นานนะยี่สิบกว่านาที
พอพอแล้ว
แล้วตัดให้ได้กี่นาทีคะ
ตัดได้แล้วตัดสักห้าวิก็พอคลิปเนี้ย
เออ
<laughs> พี่เอ็มจะมาถ่ายหนู
นะ คำพูดใน ไม่เหมาะสมเลย
ทำไมถึงไม่เหมาะสมคะ
ต้มขายพี่อยู่อยู่
อ๋อ ขายตรงไหนไม่เห็นได้ตังค์เลย
รองเท้ารองเท้าอ่ะ
สองพันห้า
ใช่
จ่ายมา
เดี๋ยวให้ดูราคาในเน็ตเดี๋ยวให้
ใช่
เออ
ดูให้ดู
มันมีหลายรุ่นด้วย
ครับ
หนูซื้อจริงๆสองพันห้าหนูจำได้วันนั้น
ครับ ครับ มันครบอ่ะเจอทิ้งก่อนอ่ะ S C O L
แมน มันเป็นรูปจระเข้ไหม
อ่านว่าครอป
เขาก็ได้อ่ะ
Yes
เฮ้ยหนัง หนังบักแขต้น
มันบอก เคยเคยกินแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
หัวใจชาละวัน
พี่เอ็มเคยกินแบบนี้ไหม
อะไร โอ้ ซอยจุ
ไม่ได้มันไม่ใช่ซอยจุ
มันเป็นตับอันนี้
เขาเรียกว่าไขหลัง
ไขสันหลังของ
หนูชอบดูดิ
ของหมูของวัว
Yes sir น้ำขึ้นน่ะหนูชอบเบิ่งก่อนนอน
นี่เหมือนตับเลยมันตับไก่
ไข
มันตับเลย
ไขหลังวัว
มันตับเลยอ่ะ
มันอยู่ส่วนไหนฮึ
อยู่ข้างหลัง
แล้วเขาไปเอามาได้ยังไง
เอ้าเขาแล่แล่แล่มันไข่เพราะ
เพราะ หมายถึงว่ามันอยู่ตรงกลางโครงกระดูกเหรอคือมนุษย์ถ้ามีสันหลังมันไปอยู่ตรงในกระดูกเหรอ
มันอยู่โครงกระดูก
เดี๋ยวหนูหาก่อนหนูสงสัย
โครงกระดูกแล้วก็มีไข่ข้างหลังอีกไง
เราต้อง เขาเรียกผ่ากระดูกเข้าไปใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ผ่า
ไขหลังวัวบอ
ไม่ได้ผ่า
ไขหลังวัวอยู่ตรงไหน
มันอยู่ระหว่างกระดูก
ต้นรู้ไหมต้น
ใครสันหลังลูกใครอ่ะ
เออไขสันหลัง
มันอยู่ระหว่างกระดูกไง
ไขหลังอะไขหลังก็ไขหลังอะ
ใช่มันอยู่ระหว่างกระดูก ไขสันหลังก็ได้ไขสันหลัง
แล้วเขาต้อง ไม่เข้าใจเราเอามาได้ยังไง
เอา ขอข้าววัวหน่อยอย่างเช่นอะไร ที่มะพร้าวที่เป็นตรงอันนี้ไง ตรงอะไรอะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงโค มันอยู่ตรงหลังเขาบอกว่าหลัง
เหมือนกระดูกเขาไม่เส้นมันเป็นเส้นตรงลงมาสิบอ
แล้วจะมีไขสันหลังอยู่
มันอยู่
ไขสันหลังมันจะเป็น
เหมือนไขกระดูกอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก้อนๆมันจะเป็นก้อนๆมันจะเป็นก้อนๆไม่ต้องไม่ต้องผ่า
อ้าว เราต้องผ่าเข้าไปในกระดูกกันใช่ไหม มันอยู่ตรงโครงกระดูก
มันอยู่ระหว่าง
แต่ไม่ได้อยู่ในกระดูก
มันอยู่ระหว่าง
เจ้าของไขหลังมันอยู่ตรงไหน
ระหว่างโครงกระดูกเลย
ไขหลังวัว
นี่พี่เอ็มนี่โกหกทำไมนี่นี่รุ่นนี้
ไหน
ไขหลังวัว
นี่นี่นี่
ไหนฮะ
นี่นี่นี่อันนี้เลยที่พี่ใส่อยู่อะ
ไหน
ใส่อะไร
รองเท้าพี่เอ็มไม่เชื่อว่า
สองร้อยห้าสิบ
ครอส
สองร้อยห้าสิบยังไม่จบ
สอง สองพันห้าร้อยบาทโอ้
จ่ายมา จ่ายมา พี่เอ็มบอกว่าสองร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
จ่ายหนูมา
น้องต้นน้องต้นโอ้เจอน้องต้น
จ่ายหนูมาเลย
รองเท้าครอส
ออกมาถ่ายคลิป เอามาแล้วถ่าย
คอกโคได
เปลี่ยนไปถ่ายสิงบ้างเขาเบื่อหนูแล้วเขาเห็นหน้าหนูนานแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
เอ้ย เบื่อ เออ
แล้วประเด็นคือใกล้มากเลยที่มันบอกเลย
คอกโคได อุ้ย
โอ๊ย
ไม่ต้องตัดอะไรเลยนี่แหละ
มันจะหากันไปเปล่า
โอ้ยเขาตัดคลิปเก่งนะ ตัวเองเขาถามว่าแล้วคุณเอาเวลาไหนไปตัดตอนไหนนะต้นตีสี่วะ สรุปตัดตอนกี่โมง
ตีสี่ก็ตื่นมาตีสี่ตีห้า
คุณตื่นตั้งแต่เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เอ้ยเหมือนสิ่งหรอก
ตื่นมาทำอะไรคะ
เหมือนเสือหรอก
คุณตื่นมาทำอะไร
โอ้เปิดมาดูไลฟ์เขาไลฟ์อะไรคนไม่อยู่เงียบกึ๊บ
คุณตื่นมาทำอะไรตีสี่
ก็ต้องมาตัดคลิปมันแหละครับ
โอ้
เอาสิง สิงมีอะไรพูดเหรอ
คุณก็ถามเขาสิให้เขาพูดอะไร
Can you say
ฮะ
Can you say
ไม่ไม่เซผมเดินตรงเลย
อ้าว
ผมเดินเอียงคุณเดินเอีย้งไหม
โอ
เออคุณอะเซ
ผมเซ
ผมไม่ตรง
เดินยังขากระเพกกระเพกอยู่เลย
ขาเป็นไรอะ
วันนั้นแหละเดินไป